งานนี้มีชื่อว่า
AHeartToBeHeard
AHeartToBeHeard
เพราะหัวใจทุกดวงมีคุณค่าในรูปแบบของตัวเอง
อ่าซึ่งจะมี People of Heart
ยี่สิบห้าคน
ยี่สิบห้าคนก็คือฉันก็คือหนึ่งในนั้นเป็น People of Heart เป็นมุมมองความรักแล้วกันอย่าเรียกว่าเรื่องราวความรักเพราะว่า
เป็นมุมมอง
ไม่เป็นมุมมองเฉยๆเออมุมมองความรักของแต่ละคน
เลิกลักตลอดเลยนะมันน่า
มีพิรุธอ่ะมันมีพิรุธ
ของซีนุนิวซีนุนิวทั้งสองจิตวิญญาณร่วมประสานเป็นหนึ่ง ใจเดียวก็คือ together
ฉันอยากจะทายว่าเธอเป็นหัวใจอยู่ห้องฤดูอะไร
ลองทายดูว่าฉันอยู่ฤดูไหน
ว่าอีเจนอยู่ในฤดูความรัก
ไม่มีอีสัตว์ ล็อกล็อก มาจ้ะ เปลี่ยน feel เป็นแบบ ไฮโซกิ๊บเก๋บ้าง
เอออะดูชุดก่อนเอ้ย
เออมาเดินห้างเอ้ย
อะไรขนาดนั้นนะ
เฮ้ยให้เกียรติหน่อยให้ให้เกียรติงานเขาหน่
เออสถานที่ด้วย
อยตอนนี้อยู่ที่เอ็มคอเทียนะคะตอนนี้นะคะเขามีนิทรรศการนะคะของเพื่อนที่รู้จักนะคะแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนักเขียนหรือนักกวีหรืออะไรชื่อเสียงโด่งดังแบบ
เออ
ดังอะไรเบอร์นั้นนะคือ อ่ะคนเราอ่ะจัดนิทรรศการกันอ่ะไตรมาสละหนึ่งครั้งปะ
อืม
อีนี้คือจัดนิทรรศการเป็นแบบเดือนละสี่ครั้ง
เออ
ครั้งละหนึ่งสัปดาห์ก็คือติดกันทุก
เรียกว่า weekend อะ
นิทรรศการคือแค่นี้เหรอ
มันจะมีแต่แบบมึงงานคือตรงซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ
จบแล้วฮะ กูแม่เหรอ
ตอบแม่ เฮ้ยมึงสวยนะเจนนี่
เอ้ยบ้ามึงก็พูดมาอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ยเห็นไหม สวยปะเห็นไหมถอดแมสปุ๊บมีเสียงฮือฮา แต่ รู้เลยว่าไม่ใช่แฟนคลับนี่ <laughs> แล้วทำไมไม่เอารูปกูไปอยู่ในรูปเดียวกับซีนุนิวทำไมต้องให้กูไปอยู่กับอีฝนเธอชื่ออะไรเธอชื่ออะไรอ่ะ
ฉันชื่อเตยยี่เธอชื่ออะไร
ฉันสามารถเรียกเธอว่าเธอเป็นอะไรเป็นนักกวีนักเขียนนักหีนักแต่งนัก
ณเวลานี้เป็นนักเขียน
เป็นนักเขียนของเธอคือเพจเตยยี่อาร์ตเวิร์กหรือว่า
ก็คือตอนเนี้ยตอนเนี้ยมีสองเพจทั้งเตยยี่ธรรมดาที่เป็น
อืม
account ส่วนตัวแล้วก็เตยยี่อาร์ตเวิร์ก
อืมก็คือปกติแล้วมันจะลงคำต่างๆในเตยยี่อาร์ตเวิร์กแล้วรู้สึกว่ายอด follow ของ ไอ จี ของเตยยี่อาร์ตเวิร์กมันพุ่งเร็วมากมันก็เลย
ถูก ลงเตยยี่
มันก็เลยลงเตยยี่ด้วยเพื่อดึง
มึง มึง
<laughs> ดึงให้คนมา follow เตยยี่แล้วไม่พอมีการลงเตยยี่อาร์ตเวิร์กแล้ว tag เตยยี่ให้มันเป็นแบบ
ให้มัน collaborate ไปเรื่อยๆ
งานนี้มีชื่อว่า
AHeartToBeHeard
AHeartToBeHeard
เพราะหัวใจทุกดวงมีคุณค่าในรูปแบบของตัวเอง
อ่ ทั้งหมดมีกี่มีกี่ดวงนะ
มีสามสิบ
สามสิบดวงซึ่งจะมี People of Heart
ยี่สิบห้าคน
ยี่สิบห้าคนก็คือฉันก็คือหนึ่งในนั้นเป็น People of Heart ครั้งแรกมีการโทรมาบอกว่าอีเจนนี่มึงกูจะให้หัวใจมึงดวงหนึ่งนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดวงละเป็นแสนเลยนะกูแบบ ให้หัวใจเหี้ยอะไรดวงเป็นแสนเตยพูดจะเมาอะไรปะเนี่ยกูต้องการเงิน เอาเงินเป็นแสนแต่ต้องการเงินไม่ต้องการหัวใจ บอกเออมึงกูให้หัวใจแล้วบอกเออเออกูล็อกคิวไว้ก่อนเลยนะแค่นี้นะแล้วก็วางไปกูแบบ
ล็อกเลยมึงมึงต้องเป็นหนึ่งในคนที่กูเลือกเขาเพราะว่าหัวใจมึงอ่ะมัน
มัน
มัน
ซึ่งในงานจะรวม People of Heart ทั้งหมด ยี่สิบห้า คนจะมีพี่แอนทอง ซีนูนิวตอนนี้เป็นแฟนคลับใครบ้างคะ
Jennie Panhan พี่เจนนี่ค่ะ
ดังๆแฟนคลับใครนะคะ
พี่เจนนี่ค่ะ
แฟนคลับหนู People of Heart ต่างๆเนี่ยเขาจะมาแชร์เรื่องราวความรักของแต่ละคนใช่ไหม
จริงๆอ่ะคำถามไม่เหมือนกันส่วนมากเป็นเรื่องราวความรักเรื่องราวชีวิต
อืม เป็นมุมมองความรักแล้วกันอย่าเรียกว่าเรื่องราวความรักเพราะว่า
เป็นมุมมอง
ไม่เป็นมุมมองเฉยๆเออมุมมองความรักของแต่ละคน
รักรักตลอดเลยนะมันน่ะ
มีพิรุธอ่ะมันมีพิรุธ
อันอันรูปหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น quote ใช่ปะ
อันนี้โอเคแล้ว
เป็น quote ข้อความที่ทำให้เตยแบบบูมมากดังมากก็คืออันนี้
อันไหนวะ
อันนี้ใช่ไหม
เออใช่
ขึ้นชื่อว่ารักมีค่าทุกรูปแบบ
บูมเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
ไม่ใช่เพราะคำพูดมึงค่ะเพราะว่าคุณชัชชาติ
เพราะคุณชัชชาติใช่แสนไลค์เพราะว่าวันนั้นน่ะฉันพูดกับซาร่าในขบวนพลายมันไปกันแบบมันๆเลยกับแก๊งก็มีป้ายอันนึงแล้วก็กระซิบว่าอีล่า
อืม อืม อืม
กูอยากให้คุณชัชชาติถือป้ายกู แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นทีแล้วบอกว่ามาฉันทำได้
อืม
แต่สิ่งที่มันทำคือผิดจังหวะไปหมดเพราะว่านักข่าวประมาณสิบกว่าคนสัมภาษณ์คุณชัชชาติอยู่แล้วซาร่าก็อย่างเงี้ยขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะไม่ได้สอนไม่ได้คิดเลยว่าเขาสัมภาษณ์เรื่องการเมืองมึง
อืม เออ
แหวกไปแล้วก็ชูป้ายเพื่อให้หวังให้คุณชัชชาติรับแต่สิ่งที่คุณชัชชาติทำคืออ่านอ่านเสร็จแล้วบอกว่าเยี่ยม
อืม
จากนั้นนักข่าวช่องหนึ่ง
อืม
ถ่ายรูป
อืม
แล้วก็โพสต์จากนั้นกูก็เซฟมาแล้วก็ลงตัวเอง
อืม อืม
จบปะ
อันนี้คือเป็นต้นต้นฉบับเลยใช่ปะไม่ได้มีการก๊อปปี้ทำแบบขึ้นมาใหม่
จำไม่ได้กูกูกลัวตอบแล้วแล้วมันแล้วมันเฟกกูกูเขียนไว้ประมาณสาม
มึง มึงเฟกอยู่แล้ว ไหนไปไหนมึงพากูไปไหนอะ
จะเข้าไปถ่ายรูปไหม
ที่ไหนอ๋อนี่เหรอ นี่เข้าไปหัวใจเตยยี่จ้า ปะ เข้ามาแล้วเจอทางเดินนะจ๊ะซึ่ง มันก็จะเป็นเป็นเอ่อเรื่องราวอย่างที่บอกเรื่องราวความรักของของที่เตยบอกซึ่งเตยบอกว่าที่นี่มันจะมีเอ่อห้าห้องห้าฤดูเออห้าฤดูกาล Spring Summer Rainy Fall Winter ซึ่งต้องมาดูค่ะว่าหัวใจของเจนนี่อยู่เปรียบกับเอ่อฤดูไหนเดี๋ยวเราลองดูกันนะคะห้องความลับนักเขียนนะคะซึ่งไม่ต้องมาห้องนี้ค่ะถามกูก็ได้ค่ะกูมีเรื่องแชร์เยอะค่ะอีเตย
ห้องหน้าหนาวค่ะ
ห้องหน้าหนาวเหรอ
ห้องหน้าหนาวค่ะเขาไม่รั เราเลยหนาว
อู้ เราก็เลยไปหาแม่
เราก็เลยไปสวดมนต์อิติปิโสค่ะ
ซึ่งในห้องหน้าหนาวนี้ก็จะมีของฝ้ายนะคะมีของอิง
ใช
มีขอ่งปอยพี่มดดำอะไรประมาณนี้นะคะมึงพี่มดดำไม่เชื่อว่าความรักมีอยู่จริงเหรอ
พี่มดดำให้สัมภาษณ์กับกูว่า ถ้าถ้ามาคุยเรื่องความรักสัมภาษณ์ผิดคนแล้วหนูพี่ไม่เชื่อว่าความรักมีอยู่จริงแล้วพี่มดดำก็พูดว่าความรักของเขาจริงคือความสบายใจถ้าตื่นมาแล้วได้มองหน้ากันนั่นคือความสบายใจ
อืม
แต่ถ้าวันนี้ถ้าเราอยากจะตืดๆแปลว่ามันต้องแยกดีว่านี่มันเป็น part ของความรักหรือความต้องการ
อืมแต่ว่า ฉันเชื่อว่ามีจริง แล้วก็ฉันก็เหมือนดอกทานตะวันเพราะดอกทานตะวันไม่เคยหันมองใครนอกจากพระอาทิตย์
ทำไม โอ๊ย
มึงเป็นดอกอะไรฝ้าย
หนูเป็นดอกฝิ่น
ทำไม
เพราะว่าดอกฝิ่นนะรูปลักษณ์ดูสวยงามแต่แฝงไปด้วยแบบพิษร้าย ถ้าใช้ให้ถูกที่ถูกทางมันก็จะเกิดประโยชน์แต่ถ้าใช้ไม่ถูกที่ถูกทางหรือผิดที่ผิดทาง มันก็จะให้พิษ
สำหรับนี่ความรักคือดอกเบี้ย
ดอกเบี้ย
เพราะมันเป็นกำไรของชีวิต
เพราะมันเป็นกำไรของชีวิต
กำไรของชีวิต ไม่มีขาดทุน
คืออะไรห้อง summer เหรอโอ้ยดีจังเลยอ่ะ
Summer ก็คือ เริ่มจากคุณเต้
พี่เต้
ซี อี โอ สิงห์นะคะ เตยถามว่าพี่เต้คิดว่าตัวเองเป็นสัตว์ชนิดไหน เมื่อก่อนผมจะตอบว่าผมเป็นราชสีห์นะแต่ปัจจุบันผมว่าผมเป็นมดเพราะมดอะ
อืม
อยู่ตัวเดียวอะไม่ได้ต้องอยู่กันหลายตัวและบางทีไม่มีทางไปมดยังเป็นตัวของมดยังเป็นทางเดินให้กันและกัน
อืม อืม อื มนี่ห้องคุณเหรอ
ห้องมึงเปียกเวอร์
หัวใจเป็นฤดูฝนที่บอกว่าฤดูฝนน่ะหนึ่งมันทำให้เรารู้สึกชุ่มชื่นหัวใจก็จริงแต่สองมันทำให้เราแบบโชกโชนไปด้วยความเปียกที่ทำให้ใช้ชีวิตลำบากถึงแม้ว่ามันจะเป็นฤดูที่ทำให้เรารู้สึกดีอิ่มเอมแต่ว่ามันก็ทำให้เราแบบลำบากในในบางอย่างเหมือนกันนะมันก็เลยกลายเป็นแบบมันเป็นดาบเหมือนดาบสองคมอะความรักของเจนนี่คือใจนี้เต็มที่กับอารมณ์แห่งรักเมื่อรักแล้วให้รู้สึกกับรักรักทำให้หัวใจเธอพองโตรักทำให้หัวใจเธอเต้นผิดจังหวะรักทำให้หัวใจเธอแหลกสลายบางช่วงเวลาตอนนี้เธอยินดีกับทุกรักที่ผ่านเข้ามานั่นเพราะเธอเข้าใจความธรรมดาของห้วงขณะรักมากพอเธอเข้าใจว่ารักไปเถอะเราต่างเกิดมาแล้วไม่นานก็แหลกสลายถูก
เออ
มันช่างน่าเสียดายที่วันนี้ไม่ลองรับในทุกสัมผัสแห่งรักที่ผ่านเข้ามาโอ้ย
แล้วดูบนหัวใจ
เออ
ใจผู้ไม่เกรงกลัวต่อความรัก
โอ้ยทำไมฝนไปร่วงแค่ตรงนู้นน่ะ อีเตยอีดอกกูบอกทำไมไม่มีน้ำฝนร่วงตรงหัวใจกูเลย จะถามเยอะงบไม่พออีเตยบอก นี่ของซีนุนิวซีนุนิวหัวใจใดมีถึงสองจิตวิญญาณในดวงเดียวทั้งคู่พร้อมจับมือไปในทุกสนามที่ลงแข่งการแข่งขันนี้ไม่ได้สู้กับใครแต่มีไว้สู้กับหัวใจของตัวเองเท่านั้นนี่คือหัวใจที่เคารพในความฝันของกันและกันทั้งสองจิตวิญญาณร่วมประสานเป็นหนึ่ง ใจเดียวก็คือ together นี่วนไปเรื่อยๆมาห้องสุดท้าย Fall เมืองมันขี้เกียจอ่านมันเยอะอ่ะเธอมาเดินดูกันไหมอ่ะถ้าใช่ฉันอ่านทุกอันทั้งหมดไอ้พวกเธอฟังอ่ะพวกเธอก็จะไม่มานิทรรศการนี้แล้วนะ มาเนาะซึ่งอาจถ้าไม่ได้มาทันนิทรรศการนี้ก็ไม่ต้องห่วงปีนี้เตยยี่จัดอีกยี่สิบแปดนิทรรศการบ่นเหนื่อยนะแต่เขาอยากจัดเรื่อยๆงง
นี่นะคะที่ใครหลายคนนะคะถามนะคะว่าอุ๊ยคุณฝนหายไปไหนคุณฝนหายไปไหนคุณฝนได้ทำงานให้เจนนี่หรือเปล่าตอนนี้เราบอกได้เลยนะคะว่าคุณเจนนี่มีผู้จัดการใหม่แล้วนะคะไม่ทราบว่าคุณเป็นใครคะ
ไม่ได้ผู้จัดการคนใหม่ก็มาดูแลน้องก็ผู้จัด
ไม่น่าทองหยอกเต็มตัวเลย
ก็ผู้จัดการเขาไม่ค่อยว่าง
ไม่ออก
งานเขาเยอะ
มีกล้องอยู่มีหลักฐานอยู่
อ๋อเดี๋ยวนี้กล้าเถียงแล้วเพราะเป็นดาราแล้วเหมือนกัน
อ๋อเนี่ยเหรอรุ่นพี่ในวงการ
เออโอ๊ยเดี๋ยวนี้กล้าเถียงแล้วว่า
รุ่นพี่ในวงการอ่ะเหวี่ยงคนอย่างนี้เลยเหรอ
เออ สุดๆเพราะว่าอะไรผู้จัดการผู้จัดการสอนมาค่ะ
แต่ฉันอยากจะทายว่าเธอเป็นหัวใจอยู่ห้องฤดูอะไร
ลองทายดูว่าฉันอยู่ฤดูไหน
ว่าอีเจนอยู่ในฤดูความรัก
ไม่มีอีสัตว์ ฤดูหนาวฤดูฝนฤดูร้อน
เพลเพล
ใบไม้ผลิอ่ะ
เพล ใบไม้ผลิเพราะหัวใจมันกำลังเบิกบาน
เออ
ถูกหรือเปล่า
ผิดค่ะฤดูผสมพันธุ์ค่ะ
ถูกค่ะฤดูเพี้ยนค่ะ
ไอจิ๊บ
เออยังไง
กูอ่ะมึงเห็นคำพูดคนนู่นนี่นั่นป่ะเห็นคำนั้น
อืม
กูไม่เชื่อคำนั้นอีจิ๊บ
คำไหนอันนี้คือจงภูมิใจในทุกความรู้สึกที่ได้เจอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่มันต้องอะไร
จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย
ที่เกิดเป็น จงเคารพในเสียงของใจตัวเองไม่ใช่
ต้องเป็นอะไร
เธอจงหยัดยืนและลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลังในหัวใจเราไม่เหมาะเราสามคนอ่ะเหมือนไม่เหมาะอยู่ในงานนี้เลยอ่ะมึง ไม่มึงงานไหนก็ไม่ควรจ้างเออมึง
ไม่อินเลย ไม่อินเลย
เราเหมือนมานั่งด่าตัวงานเขานี่เห็นไหมมึงมาแบบอย่าลืมน่ารักกับคนใกล้ตัวเหมือนอีเตยฝากบอกพวกเราสองคนว่ามึง
เออ
อย่าลืม
มึงช่วยใจดีกับกูหน่อย
สวยอยากเห็นนมมานานแล้วอยากเห็นของจริงจับเลยวะ
รูปโลกหัวจงหัวใจไม่ถ่ายหรอกมาเดี๋ยวกูว่าถ่ายขอถ่ายนมกูเลย
ไข่นม
น่ารักน้องมันใจ
แทนที่จะบอกว่าอุ๊ยนิทรรศการเขาน่ารักดีเนาะกำลังดีบอกว่าน่ารักดีเนาะกำลังดีคือนมกูค่ะ เรามาถามอีกครั้งหนึ่งว่าตรงนี้แปะแปะมาเพราะว่าเป็นแฟนคลับไทยใช่ไหมตรงนี้เป็นแฟนคลับเจนนี่ใช่ไหมคะ นะงานมึงอ่ะถ้าไม่ได้กูอ่ะไม่มีคนมาดูเยอะขนาดนี้
แบบนั้นตอนนั้นนะกูขอทุบใบไปเจนนี่นะ อยากเจอมานานแล้วไหนวะอยู่ไหน
มึง
อยากเจอแอร์ทอง
ชอบเขาเหรอ
เลิกไม่ดักบอก หลายทีแล้วปั่นหน้าปั่นหน้า
หลายทีแล้วนะเออ นี่ก็คือยังไง
มั่นใจ
นักข่าวหมดเรื่องถามแล้วนะแต่ยื้อไว้เราเตรียมตัวตอบสื่อด้วยนะ
ว่า ของที่ขโมยไปเมื่อไรจะเอามาคืน
อ๋อ
เนี่ยเราหลอนนกนภา
โอ้โหเก่ามาก
ใช่
เจนนี่สวยจังเลยอ่ะ ไม่หลบตาพี่สิ หลบตานะรู้มาทำอะไรอ่ะ
เขาบอกให้เธอไปแล้ว
หนูมาขโมยของแม่
เหรอมาขโมยของ นมนมนมดีนะ
นมดีกัน
เซ็กซี่นะ
อันนี้นมดีกะหรี่ดังนะแม่ฝากไว้ด้วย
พูดตายแล้ว
ไม่ได้แล้ว
เป็นสื่อที่จ้างเป็นสื่อที่จ้างมาเป็นสื่อที่จ้างมา เออ
นี่กูยังทำหน้าที่ผู้จัดการอยู่เห็นไหม
แป๊บนึงแค่สะพายกระเป๋าอะ
เออ
ฝน
เออไม่ทราบว่าถามอะไรบ้างนะคะ
ขอขอให้ขอให้ขอให้ผู้จัดการได้ได้ทำหน้าที่หน่อยนะคะ
คุยผ่านผู้จัดการคุยผ่านผู้จัดการ ไม่ไม่ไม่ได้ทุกอย่างน้องไม่ตอบเรื่องความรักนะคะแล้วก็ เส้นทางการเงินไม่ตอบนะคะ
ไม่ตอบนะคะขอขอให้ขอให้การในชั้นศาลนะคะ ศาลตายายนะคะ
และก็คือ ทางพิธีการของงานทั้งหมดสิ่งที่คือรอคอยที่สุดก็คือ
โอเค we go แล้วรออีเจนนี่ว่าเขามาสัมภาษณ์อีดอกไม่ค่ะเสียเวลาค่ะเปลืองเทป
มึงสองคนก็เข้าไปสัมภาษณ์ข้างในก่อนสิได้จ้ะ
เจอเลย
กูบอกว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับนะแล้วกูยืนสัมภาษณ์อยู่หน้างานแป๊บหนึ่งหายไปไหนวะกูเข้ามาตามปุ๊บกูเห็นภาพมึงสองคน
ไม่ใช่
ถือแก้วกันแบบ
มึงบอกว่าให้กูกับอีติ๊บเข้ามาสัมภาษณ์โอเค we go
เออ
กูว่าเข้ามาแล้วแต่กูหาไม่เจอ
ก็เลย
จริง กูเหนื่อยกูหิวน้ำ
เฮียปะเฮียเหมือนเดิมไม่ว่าจะ ยังไงถึงแม้จะมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นก็ยังไง
ท้อเหลือเกินอีดอก
ก็ดังได้เพราะความเหี้ย ท้อเหลือเกินกูควรพูดค่ะ เป็นกูเป็นกูที่ควรพูดค่ะ โอเคไม่ได้กลับง่ายๆค่ะเพราะว่าอะไรคะอีฝนค่ะ ตอนแรกบอกว่ากลับพร้อมกูนะแต่ตอนพอเจอพวกโอเควีโกปุ๊บอีฝนบอกว่ามึงกลับไปก่อนเลยกูขอเสือกเรื่องโอเควีโกก่อน
Voilà la porte sans retouche de la mon cœur appartient. ขอบคุณค่ะ ต้องขอบคุณน้องเตยนภัสด้วยนะคะที่เชิญมาร้องเพลงในวันนี้นะคะ
หนีกลับแล้วแต่ว่างานยังยังเอ่อมีอยู่นะคะซึ่ง อยากให้ทุกคนฝากติดตามงานเตยดีมากมันเลิศมากใครอกหักก็คือสาแก่ใจใครที่สมหวังก็จะมีประโยคความรักสมหวังอยู่นะคะซึ่งอ่าวันนี้เรากลับแล้วเพราะว่าอะไรคะฝนนินทาคนอย่างอิ่มอร่อยแล้วเราก็เลยพอละคอนเทนต์เนาะประมาณนี้เฮ้ย
แต่ฝนยังไม่กลับนะ
แต่ฝนยังไม่กลับเพราะว่าอะไรคะ เจอเรื่องเมาที่ถูกใจและเจอสุราเมลัยที่ถูกคอ เออโอ้อ่ะแล้วเราวันนี้นะคะมาเก๋ๆกันสักหน่อยนะคะนิทรรศการนะคะติดตามได้ของเตยยี่นะคะมีเดี๋ยวจะมีมาอัปเดตอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบในหลาย ๆ รูปแบบเนาะมีกึ่งคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้ด้วยอยากให้ทุกคนติดตามกันมันเลิศจริง ๆ นะจ๊ะอ่ะแต่เราก็ติดตามด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนู่นดูนี่เรื่อยๆแหละโอเคไปแล้วขอบคุณทุกคนมากๆนะคะขอบคุณค่ะ ล็อกล็อกเทปเนี้ยกว่าครึ่งนะอีฝนถ่ายลงไอจีไปหมดละ story
ก็คือเห็นหมดแล้ว
อืม
ว่าทำอะไรบ้าง
เห็นหมดแล้ว งั้นเราตามถ่ายฝนนินทาคนดีกว่า เพราะเมื่อกี้ฝนนินทาคน นินทานินทาการแต่งตัวของคนที่มางานไปหลายคนแล้ว
มึงแป๊บนึงนะ ชอบอย่าง ห้าเทป
ล็อกล็อก